ใครเห็นคลิปในช่อง TikTok ของปายบ้างเอ่ย คลิปที่เขาถ่ายคนโก้พร้อมแคปชั่นสู้เขา โดยปายได้ขับรถมาส่งนุก เห็นสีหน้าท่าทางนุกแล้วรู้ได้เลยนะคะว่านุกมีเรื่องไม่สบายใจแน่ๆ เหมือนหมดพลัง ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะกังวลเรื่องคนแฮ็ก TikTok แน่ๆเลย งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก บอกว่านุกมีพลังบวกอย่างปายอยู่ข้างๆ อย่าคิดมากนะ สู้ๆ ปายพร้อมให้พลังบวกนุกเสมอ และพร้อมที่จะบวกด้วย แต่คลิปนี้บอกเลยว่าไม่รู้จะโฟกัสที่คลิปที่มีการจับมือส่งกำลังใจกัน หรือโฟกัสที่เพลงดี วันนี้ยิ่งรัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เราเชื่อว่าความรักกำลังใจที่นุกและปายมีให้กัน มันจะเป็นพลังให้ทั้งคู่ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ และจับมือเดินก้าวผ่านไปด้วยกันได้แน่นอน ทางเราเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ